ถ้าพี่จะแก่ก็ขอแก่อย่างมีคุณภาพนะคะ เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยจะป่วยง่ายแล้วก็เจ็บออดๆแอดๆ
ยิ่งเป็นผู้หญิงอ่ะ แก่แล้วแก่เลยค่ะ แต่พี่อ่ะดูแลตัวเองตั้งแต่อายุเข้าเลข 4ค่ะ
มาดูแลตัวเองด้วย P80 Longan Essence ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เฮ็ดจากลำไยทั้งลูกกันค่ะ
P80 ตัวเนี้ยสกัดจากลำไยธรรมชาติ แล้วลำไยอ่ะเขามีสรรพคุณเยอะมาก แต่อย่างหนึ่งที่ช่วยทำให้ตัดสินใจทานเลย คือเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูง
แนะนำเลยค่ะ P80 ลำไยสกัดเข้มข้น 100% มีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยพี่สดใสและรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ
ส่วนวิธีการกินนะคะ กินแค่ครั้งละ1ช้อนโต๊ะ จะกินตอนเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ ถ้าหากผู้ใดสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลย หรือจะหาซื้อตามร้านค้าชั้นนำได้เลยเด้อค่ะเด้อ